สวัสดีค่ะ Topsibian ในโลกของสัตว์ การจะมีชีวิตรอดได้ก็ต้องมีการต่อสู้ แย่งชิง หรือแม้กระทั่งการล่าเหยื่อ จึงไม่แปลกที่พวกมันจะหาเรื่องปะทะกันจนได้ แถมงานนี้ยังไม่มีใครยอมใคร งัดกลยุทธ์และพละกำลังมาสู้กันเพียบ กลายเป็นโมเมนต์สุดมันชวนอึ้งของชาวมนุษย์ไปเลย ส่วนใครจะเป็นฝ่ายชนะบ้าง อย่าพลาดคลิปนี้นะคะ
นี่คือ TopSib Box กล่องขนมแสนอร่อยส่งตรงจากญี่ปุ่น ใน TopSib Box ขนมแต่ละอย่างมีเอกลักษณ์และอร่อย เช่นคิทแคทมะม่วง คิทแคทราสเบอร์รี่ cookie and cream หรือเบอร์เกอร์ ดี ไอ วาย ทำเอง และอื่นๆอีกมากมาย yum กินตอนดู Netflix ในออฟฟิศหรือเป็นของขวัญให้คนที่คุณรัก มันต้องมี ในแต่ละเดือนแล้วจับคู่ขนมมีเอกลักษณ์และรสชาติใหม่ๆ ใน TopSib Box ด้วย ดังนั้นสั่งซื้อกล่องของเราผ่านไลน์แอด at topsib at topsib at topsib ลิงก์ใต้ description
เสือดาวจอมซ่ากับเม่นจอมแสบ ถึงจะได้ขึ้นชื่อว่าเสือก็ใช่ว่าจะชนะทุกเกม เล่นกับคู่ต่อสู้ผิดชีวิตเปลี่ยนได้ง่ายๆ เหมือนอย่างเสือดาวตัวนี้ คาดว่าอยากจะหม่ำเจ้าเม่นหนามยุบยับ แต่ด้วยความที่มันมีหน้าตาแปลกไง เลยขอใช้อุ้งเท้าแหย่สักทีสองที ขณะที่เจ้าเม่นสองตัวไม่เล่นด้วย แถมรู้สึกรำคาญใจ เลยพุ่งตัวเข้าไปชาร์จซะก่อนหนึ่งแมตช์และพากันวิ่งหนีไป ขณะที่เจ้าเสือที่ไปแหย่เขาได้แต่เซ็งเป็ดต้องมานั่งดึงขนเม่นที่ปักตามตัวออกทีละอันทีละอัน โหโห ดูไปก็น่าสงสาร ว่าแต่ปักเยอะขนาดนี้ ดึงกี่วันถึงจะหมดละเนี่ย ศึกจระเข้เดือด รู้ยัง จระเข้ไม่ได้ไล่งาบแต่เหยื่ออย่างเดียวนะ พวกเดียวกันก็เอาจ้ะ เหมือนเจ้าตัวนี้สงสัยจะว่างจัด เลยเดินอ้าปากเข้าไปหาเพื่อนอีกตัว และงับหางอย่างไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ย มาท้าทายกันอย่างนี้เห็นทีต้องไฟกันสักตั้ง ทางนี้งับหัว ทางนั้นงับคอ เป้ง ยกที่หนึ่ง โอ้โห คว้าหมับจับตีลังกา กลิ้งกลุกๆไปที่ริมตลิ่ง และหล่นลงน้ำไปทั้งคู่ ไม่รู้งานนี้จะไปดวลกันต่อที่ไหน เพราะดูแล้วไม่น่าจบลงง่ายๆ ชักสงสัยซะแล้วสิว่าเบื้องหลังมีความแค้นอะไรกันมาก่อน หรือนี่แค่ทักทายกันเล่นตามประสาจระเข้ก็ไม่รู้สินะ เมียแคทปะทะแมงป่อง พูดถึงแมงป่องเราคงสยองสุดฤทธิ์ แต่สำหรับเจ้าเมียแคทกลับวิ่งเข้าใส่อย่างไว เพราะนี่คือเมนูมื้อต่อไปของน้องๆนั่นเอง แม้ว่าแมงป่องจะตัวเล็กปราดเปรียว สามารถเลี้ยวซ้ายขวาได้รวดเร็ว ก็ยังช้ากว่าความหิวหน้ามืดของเมียแคทอยู่ดี ยิ่งอยู่รวมกันเป็นฝูง ความสามัคคีก็มา ช่วยกันจับจับตบตบ จนอีกฝ่ายไม่มีที่ยืนในสังคม และสุดท้ายก็กลายเป็นมื้อว่างยามบ่ายไป แหม ไม่น่าเชื่อว่าหน้าตามุ้งมิ้งอย่างนี้ จะมีเมนูโปรดที่โหดเอาเรื่องอยู่เหมือนกัน ชักสงสารเจ้าแมงป่องซะแล้วสิ หมึกยักษ์กับปู ข้ามมาฝั่งสัตว์น้ำกันบ้าง เป็นศึกใต้ทะเลระหว่างหมึกยักษ์กับปูสีเหลือง โดยเจ้าหมึกใช้หนวดหยุบหยับดึงเจ้าปูออกมาจากทราย ตัวงี้ใหญ่เบ้อเริ่ม แน่นอนว่าเหยื่อผู้โชคร้ายไม่มีทางยอม ดิ้นสุดฤทธิ์ ขณะที่หมึกก็เกาะติดไม่ยอมปล่อยเหมือนเจ้ากรรมนายเวรนี่แหละ หลังจากยื้อหยุดฉุดกระชากกันอยู่พักหนึ่ง จนสุดท้ายเจ้าปูผู้โชคร้ายก็พ่ายแพ้แก่นักล่าผู้หิวโหย แต่แต่จะกินตรงนั้นเลย วิวก็ไม่ดีเท่าไหร่ เลยพากันกระดึบกระดึบไปที่อื่น แล้วค่อยๆเขมือบจนเกลี้ยงไม่เหลือซากอย่างที่เห็น เป็นอันว่าอิ่มสบาย พร้อมนอนในหลุมได้แล้วค่ะ ตั๊กแตนง้างปากกิ้งก่า นี่คือการต่อสู้ที่ไม่ดุเดือดแต่โหดจนคาดไม่ถึง ระหว่างกิ้งก่าและตั๊กแตนตำข้าว โดยเรื่องก็มีอยู่ว่าเจ้ากิ้งก่ากำลังเล็งเขมือบตั๊กแตนตัวนี้ แต่เหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น เมื่อเหยื่อดันไม่หมูอย่างที่คิด อ้าปากปุ๊บ ตั๊กแตนตรงเข้าล็อกคอ และใช้กรงเล็บจิกเข้าเลยหนึ่งดอก ก่อนจะกัดปากเป็นการสั่งสอน อื้อหือ โดนขนาดนี้น่าจะกินอะไรไม่ได้ไปหลายวัน ส่วนกิ้งก่าตัวอื่นถ้าไม่เห็นภาพนี้เข้า คงไม่มีใครกล้ามาแหยมกับตั๊กแตนแน่นอน ตัวเล็กแต่ท่าไม้ตายเด็ดต้องยกให้จริงๆ ยอมเลยค่ะ ควายปะทะจระเข้ จระเข้เป็นนักล่าผู้ห้าวเป้ง ไม่เคยเกรงกลัวใคร แม้เหยื่อจะมีขนาดใหญ่กว่ามันก็ตาม แต่ถ้าผ่านมาถึงน่านน้ำแล้วก็ ไม่ช้าก็เร็ว ต้องโดนคมเขี้ยวพี่เข้ไปบ้างละ เหมือนอย่างเจ้าควายน้อยตัวนี้ เดินเล่นในน้ำอยู่ดีๆ ก็โดนพี่เข้งับขาเข้าซะได้ บรรดาลุงป้าน้าอาที่ยืนอยู่โดยรอบก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ พากันล้อมวงพร้อมบวกได้ทุกเมื่อ โชคดีที่เจ้าหนูดิ้นหลุดมาได้ และบาดเจ็บเพียงเล็กน้อย ฝูงควายใจดีให้เฉพาะคราวนี้เท่านั้นนะ เพราะถ้ายั่วโมโหกันมากกว่านี้ เคก็เคเถอะ อาจโดนขวิดจนลอยละลิ้วปลิวลมได้เหมือนกันจ้า วิลเดอบีสปะทะเสือดาว เสือดาวเป็นนักล่าที่มีความปราดเปรียว ว่องไว และมักได้เปรียบเวลาจู่โจม ดังนั้นเหยื่ออย่างวิลเดอบีสจึงเป็นเบอร์ต้นๆที่เสือดาวจะหมายหัวไว้อยู่เสมอ แต่ก็ใช่ว่าจะชนะเสมอไป เพราะบางทีผู้ล่าก็อาจโดนดีได้ เหมือนอย่างในคลิปที่เสือดาวกัดจะฟาดเหยื่อเป็นอาหารเย็นซะหน่อย แต่ลืมไปว่าอีกฝ่ายพวกเยอะกว่า งานนี้ก็เลยเป็นศึกสองรุมหนึ่ง ขวิดกันจนฝุ่นตลบ ทำเอาผู้ล่าหน้าโหดต้องถอยทันที แหม ได้เห็นเสือเพ่นของจริงก็วันนี้ เสียฟอร์มไปเลยไหมล่ะ โคโมโดจอมโฉดซัดโหดงูหลาม นับเป็นว่ามวยคู่สูสีเลยทีเดียว ระหว่างเจ้าโคโมโดกับงูหลาม ที่ต่างฝ่ายต่างก็เป็นทั้งผู้ล่าและเหยื่อ ขึ้นอยู่กับว่างานนี้จะเป็นทีของใคร โดยคาดว่าเจ้าหลามคงกะจะฟาดโคโมโดเป็นอาหารสักหน่อย แต่เสียใจด้วย งวดนี้อีกฝ่ายโหดและโฉดกว่า พอกัดได้ก็จับสะบัดกับพื้นสองสามที จนอีกฝ่ายแน่นิ่งไป น่าเสียดายที่คลิปสั้นไปหน่อย เลยไม่รู้ผลแพ้ชนะ แต่ถ้าไม่ขยับเขยื้อนแบบนี้ คิดว่าอีกฝ่ายก็คงต้องเป็นเจ้าโคโมโดแหละ โถโถ นี่แหละนะ หิวไม่ลืมหูลืมตา เป็นอันว่าขึ้นสวรรค์ไปตามระเบียบ ศึกหมีกริซลี่ เห็นหมีตัวอ้วนๆน่ารักน่ากอด ขอเตือนก่อนว่าอย่าให้ความปุกลุกของมันมาหลอกเอา บทจะโหดก็โฉดยิ่งกว่าสัตว์ร้ายนะ ไม่เชื่อดูหมีกริซลี่สองตัวนี้สิคะ วิ่งเข้าชาร์จกันได้ ก็จัดเลย ปล่อยพลังอุ้งเท้ากันคนละป้าบสองป้าบ ขนาดตัวหนึ่งพยายามหนีแล้ว ก็ยังไปลากลงมาจัดการต่อจนร่วงในน้ำ ฮึ่มแห่แย่กันไปพักหนึ่ง โดยมีเหล่านกน้อยคอยเชียร์ว่าใครน่าจะเป็นฝ่ายชนะ จนเวลาผ่านไปแวบหนึ่ง เลยพักยกไปคนละทาง เป็นอันจบศึกอุ้งเท้าระหว่างสองหมีกันไป แหม ซัดกันนัวเบอร์นี้โกรธอะไรกันมานะ แร้งดำหิมาลัยถีบยอดอกนกอินทรีทอง เรื่องความหิวไม่เข้าใครออกใคร แต่ถ้าขี้เกียจหาเองก็ต้องแย่งกันอย่างเดียว โดยรอบนี้เป็นศึกชิงอาหารระหว่างนกอินทรีทองกับแร้งดำหิมาลัยจอมฉก พอมันเห็นอาหารของอีกฝ่ายปุ๊บ landing ดิ่งมาเลยจ้ากะว่าชุบมือเปิบเต็มที่ แต่ก่อนจะได้กินดีๆ ต้องเจอกรงเล็บอรหันต์ก่อนอาจ้า โอ้โห แรงถีบยอดอกนกอินทรีกันรัวๆจนอีกฝ่ายหงายกลิ้งไม่เป็นท่า ต้องรีบหลีกทางให้แม้ชื่อเสียงจะยิ่งใหญ่แค่ไหนก็ตาม ก่อนจะถูกนกแร้งแย่งอาหารไปกินต่อหน้าต่อตา เจ็บใจก็เจ็บใจ แต่งานนี้รักษาตัวก่อนนะคะ เจอลูกถีบเข้าไป คงจะจุกน่าดู สุนัขจิ้งจอกขอหยอกกับแบดเจอร์ สัตว์หน้าตาน่ารักแต่สู้เก่งอย่างแบดเจอร์ แม้จะต้องปะทะกับผู้ล่าขาใหญ่ขนาดไหน น้องก็พุ่งเข้าใส่แบบไม่สนโลก ดูอย่างสุนัขจิ้งจอกตัวนี้ที่ตามตอแยน้องจนน่ารำคาญ พอทนไม่ไหว ก็หันมางับและขับไล่กันเป็นระยะ ลีลาวิ่งสู้ฟัดของเจ้าแบดเจอร์นั้นไม่เป็นรองใคร ทำเอาสุนัขจิ้งจอกต้องถอยกรูดไปเลยทีเดียว งานนี้ซัดกันนัวอยู่นาน ต่างก็งัดความว่องไวและลูกตื้อระดับสิบ ระหว่างความลำใหญ่กับวอลแวร์ไม่รู้จะจบลงยังไง ใครอยู่แถวนั้นอย่าลืมตีระฆังหมดยกให้ด้วยนะ ศึกชิงนางของแมวน้ำช้าง เป็นการต่อสู้ที่ดูแปลกตาและเกรี้ยวกราดไม่เบาสำหรับเจ้าแมวน้ำช้างคู่นี้ ไม่บอกไม่รู้เลยว่ากำลัง fighting กันอยู่ เพราะดูมีลีลาที่คุมเชิงกันด้วยกระบวนท่าสุดแปลก นั่นก็คือการหยุดเพื่อชูคอกำรามอยู่หลายวินาที สักพักก็ฉกกัดกันสักสองสามป้าบ แล้วหยุดเพื่อชูคอกำรามกันอีก พอไปสืบดูสาเหตุที่ฟัดกันไม่ยั้ง ก็คือสองตัวนี้เขาจีบสาวตัวเดียวกันอยู่ พอตกลงกันไม่ได้ก็เลยต้องมาวัดดวงกันนี่แหละ สุดท้ายอีกตัวทนไม่ไหว ต้องกระดึบกระดึบลงน้ำไป ทิ้งให้อีกฝ่ายผงาดงามคำฟ้าไปโดยปริยาย เสือปะทะสิงห์ เรื่องก็มีอยู่ว่าเจ้าเสือตัวนี้อยู่ของมันดีๆ แต่กลับถูกสิงโตจู่โจมโดยไม่ทันตั้งตัว อ้าว ก็แค่มองเองนะ เข้ามาชาร์จกันเฉย ฝ่ายเจ้าเสือไม่รู้อีโหน่อีเหน่ ก็ได้แต่ปัดป้องและตอบโต้ตามความจำเป็น ส่วนสิงสาวคู่กายสองตัวก็รีบเข้ามาห้ามทัพ แต่ดูเหมือนจะจนปัญญาเลยต้องปล่อยเลยตามเลย ให้ฟัดกันจนพอใจ ก็ไม่รู้ว่าเมื่อพี่สิงหายหงุดหงิดแล้วจะเป็นยังไงต่อนะ แต่ที่แน่ๆคิดว่าเจ้าเสือคงไม่กล้าสบตากับใครอีกนาน เดี๋ยวบานปลาย เต่าปลาตีลังกาในตู้ ใครว่าเต่ากับปลาจะอยู่ร่วมกันได้ในตู้อย่างสงบสุข ไม่จริง ดูในคลิปนี้ค่ะ ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น จู่ๆเจ้าเต่าหลังตุงก็ขึ้นขี่หลังปลาทันทีเลยจ้า แถมยังเกาะแน่น หนึบ ติดทนนานยิ่งกว่ากาวตาช้าง ขณะที่ปลากรำคาญเต็มทน ที่อื่นมีให้เกาะเยอะแยะ ดันมาประกบกันเฉย จับพลิกซ้ายขวาตีลังกาก็ไม่หลุด เออ แปลกดีแฮะ น่าเสียดายที่คลิปตัดไปก่อน เลยไม่รู้ว่าบทสรุปของสองตัวนี้จะเป็นยังไง แต่ถ้าจบศึกแล้ว เจ้าของก็อย่าลืมแยกตู้ด้วยนะคะ ป่านนี้เจ้าปลาผู้น่าสงสารคงจะเบื่อแย่แล้ว สุนัขจิ้งจอกกับห่าน เหมือนจะเป็นมวยไม่ถูกคู่เท่าไหร่นัก เพราะไม่รู้ว่าสุนัขจิ้งจอกกับห่านโคจรมาเจอกันกลางเมืองได้ยังไง แต่สองฝ่ายไม่มีทางสามัคคีกันแน่ ดูได้จากเจ้าห่านที่กางปีกข่มขู่ให้ดูตัวใหญ่ ขณะที่จิ้งจอกก็เดินวนไม่ยอมห่าง ไม่รู้ว่าติดใจอะไร ทำไมต้องตามตอแย ทั้งที่โดนตีปีกพับๆเข้าให้หลายครั้งแล้ว คุมเชิงกันอยู่นาน สุดท้ายเกมพลิก เมื่อจิ้งจอกกระโจนงับเจ้าห่านตอนทีเผลอ เลยต้องลงไปนอนคว่ำอยู่กลางถนน น็อกเอาท์หมดแรงอย่างที่เห็น ถ้ารู้ว่าจะสู่ขิตง่ายแบบนี้ รู้งี้บินหนีไปตั้งนานแล้ว พอสซัมซัดโคโมโดแหลกคารัง คลิปนี้คงพิสูจน์ได้อย่างดีว่าความโหดไม่ได้ดูกันแค่ที่หน้าตา เพราะถ้าดูเผินๆแล้วเจ้าพอสซัมขนฟูน่ารัก ไม่น่าจะสู้เก่งขนาดนี้ แต่ก็นั่นแหละ เจ้าโคโมโดลิ้นสองแฉกไปหาเรื่องถึงรังนี่นา และได้ข่าวว่าน้องมี baby น้อยๆอยู่ในรังด้วย งานนี้สัญชาตญาณความเป็นแม่พุ่งปรี๊ด โคโมโดมาปุ๊บ แม่กระโดดกัดหางปั๊บ ซัดกันนัว หยุกหยิกดุกดิกกันอยู่อย่างนั้น สุดท้าย ความหิวก็ต้องพ่ายแพ้ความรักของคุณแม่พอสซัม เจ้าโคโมโดตัวร้ายก็ต้องระเหิดออกจากรัง ด้วยสภาพสะบักสะบอมค่ะ
ถ้าคุณชอบวิดีโอของเราสามารถแสดงความคิดเห็นกดไลค์และกดติดตาม แล้วห้ามพลาดวิดีโอใหม่ของเราได้ในวิดีโอหน้านะคะ